สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความวิตกกังวลนะฮะ ที่ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า anxiety เนี่ยนะฮะ มาคุยกันสักหน่อยหนึ่ง ท่านผู้ฟังเองเป็นคนที่วิตกกังวลอยู่บ่อยๆไหมฮะ ในโลกปัจจุบันนี้ผมมีความรู้สึกนะฮะ รวมถึงข้อมูลที่เก็บได้ด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งจากการที่ได้มีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลืองานของโรงพยาบาลบางแห่งอยู่เนี่ยฮะทำให้เราเห็นนะครับว่าในแผนกที่เป็นจิตเวชหรือว่าจิตแพทย์นะครับที่ต้องดูแลคนไข้ ปัจจุบันมีไม่น้อยเลยนะฮะที่ต้องเข้าไปปรึกษาหารือกับจิตแพทย์รวมถึงมีความกังวลเกิดขึ้นกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆแนวโน้มของคนรุ่นใหม่ๆที่มีความวิตกกังวลมีความเครียดมีเรื่องของ depress หรือว่าเรียกว่าซึมเศร้านะฮะอาการที่เริ่มที่จะซึมเศร้าเนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็น เอช อาร์ เองเวลาที่ผมไปบรรยายหรือไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยก็มีมาคุยเยอะเหมือนกันแทบจะทุกบริษัทเลยนะฮะว่าจะต้องมีพนักงานที่เข้าข่าย anxiety disorder เลยนะฮะคือเป็นลักษณะของการเป็นโรควิตกกังวลเลยนะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเราลองดูสภาพแวดล้อมในการทำงานในยุคปัจจุบันก็ได้ครับมันเอื้อให้เกิดลักษณะนี้จริงๆนะฮะความเร็วที่องค์กรพยายามเร่งนะฮะเรื่องของงานที่จะต้องเสร็จให้ได้ใน deadline หรือก่อน deadline เรื่องของ เค พี ไอ ที่เข้ามาจับในเรื่องของผลลัพธ์แทบจะทุกเรื่องของการทำงานของพนักงานในองค์กร เรื่องของอนาคตที่จะต้องไปให้ได้เรื่องของธุรกิจที่จะต้องฝ่าฟันให้มันยั่งยืนเรื่องของคู่แข่งที่เข้ามาเห็นไหมฮะเรื่องของสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเรื่องของนักท่องเที่ยวที่หายไปเรื่องของภาษีจากอเมริกาที่โอ้โหแปลกๆโผล่มาทุกสิ่งอย่างมันเกิดขึ้นมันถาโถมเข้ามาจริงๆนะครับจนกระทั่งคนในยุคปัจจุบันเนี่ยหันหน้าไปทางไหนเนี่ยมันก็จะเจอแต่ข้อมูลเหล่านี้ที่มันส่งผลให้เอื้อต่อความวิตกกังวลได้ง่ายขึ้นมันไม่เหมือนสมัยก่อนข่าวสารมันไม่ได้เร็วขนาดนี้กว่าจะรู้เรื่องเนี่ยบางทีข่าวนั้นก็หายไปละเราเพิ่งจะมารับรู้กันสมัยก่อนที่อ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยนะฮะแต่ในยุคนี้มันเรียลไทม์มากๆมันเลยทำให้คนเราในยุคปัจจุบันเนี่ยมันต้องรับเอาข่าวสารในแง่ร้ายเนี่ยเยอะมากนะครับ ในชีวิตท่านผู้ฟังลองดูแต่ละวันก็ได้ครับเราอ่านข่าวดีๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ผมว่าน้อยมากนะเปอร์เซ็นต์คนนู้นทำดีคนนั้นทำดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นน้อยมากครับมีแต่คนนู้นฆ่าคนนั้นคนนั้นรัดคอคนนี้มีแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหินหล่นลงมาทับรถ <laughs> ข่าวแต่ละข่าวนี่มันเป็นเอื้อต่อความวิตกกังวลมากครับมันเลยทำให้คนเราในยุคนี้มันมันมีเรื่องร้ายๆเข้ามาในสมองเยอะพอเข้ามาในสมองเยอะมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ต้องเผชิญกับความคิดความเครียดความกลัวที่ว่าเอ้ยมันจะเกิดขึ้นกับเราวันหนึ่งหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มันก็จะเริ่มเป็นรูปแบบความคิดเชิงลบแล้วนะฮะที่มันเริ่มวนละในภาษาทางจิตวิทยาเขาใช้คำว่า repetitive negative thought อาร์ เอ็น ที นะครับก็คือเป็นรูปแบบ ความวิตกกังวลเชิงลบซึ่งส่วนใหญ่วิตกกังวลมันไปในแง่ลบหมดแหละครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในอนาคตซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆว่าเราวิตกต่อเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นมากกว่า ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนั้นไหมนี่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราไหมเอ๊ะพรุ่งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องนะฮะลุงป้าน้าอาหรือคนในครอบครัวหรือเปล่าก็ต้องมาระวังเอาบางคนเนี่ยนะฮะเคยมาคุยกับผมว่าเนี่ยพรุ่งนี้ลูกจะเดินทางไปต่างประเทศต้องขึ้นเครื่องบินจะทำยังไงดีไม่อยากให้ลูกไปเนี่ยเราก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรเหรอทางโน้นเขาบอกไม่มีอะไรหรอกแค่กลัวเพราะเครื่องบินข่าวเครื่องบินมันตกตั้งเยอะย้ำนะฮะเขาพูดคำนี้กับผมนะข่าวเครื่องบินตกมันมีตั้งเยอะ คือจริงๆถ้านับกันจริงๆอะครับเครื่องบินในแต่ละวันนี่นะเอาทั่วโลกทุกสายการบินมารวมกันเนี่ยนะฮะ ไม่แทบจะไม่เคยได้ยินข่าวเครื่องบินตกทุกวัน ถูกไหมฮะอาจจะมีปัญหาอะไรนานๆโผล่ขึ้นมาแล้วข่าวมันก็มันก็ ดันจนกระทั่งมันมันเวอร์เกินจริงก็ไปมีหลายข่าวเหมือนกันแต่เคสอย่างเงี้ยเราเรียกว่าวิตกกังวลละพยายามที่จะคิดไปในแง่ร้ายแล้วก็บอกว่าเอาความคิดตัวเองเนี่ยที่เคยได้ยินข่าวแค่ครั้งเดียวในหลายเดือนที่ผ่านมาว่าเครื่องบินมีปัญหาเนี่ยกลัวละเดี๋ยวญาติพี่น้องหรือลูกตัวเองจะต้องเผชิญกับปัญหานั้นก็เลยพยายามที่จะบอกว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปทั้งๆที่ไปนี่คือไปเรียนหนังสือไม่ได้ไปเที่ยวด้วยซ้ำนะครับเนี่ยฮะอันนี้มันเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เป็นเราสมองเราคิดไปเองอะแล้วมันก็วนเวียนจริงๆนะฮะคนที่เป็นคนที่วิตกกังวลบ่อยๆมันก็จะวนกับอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ที่ผมได้รับการอบรมแล้วก็เรียนรู้มาอยู่ส่วนหนึ่งนะฮะที่เรียกว่า Cognitive Behavioral Therapy เนี่ย ซี บี ที เนี่ยนะครับเราคิดตามแนวจิตบำบัดแบบเนี้ยจะพบเลยว่าไอ้ความวิตกกังวลที่มันเกิดขึ้นในสมองหรือในความคิดเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์จริงตรงหน้าเราเลยมันเกิดจากการที่เราตีความตามเหตุการณ์เหล่านั้นมากกว่าเช่นเราได้ยินเสียงแมลงบินเข้ามาเนี่ยนะฮะถ้าไม่ได้คิดอะไรมันก็คือแมลงบินผ่านไปถูกไหมฮะแต่เราคิดว่าเฮ้ยนี่มันเป็นผึ้งเฮ้ยนี่มันเป็นตัวต่อน่ากลัวมากเลยทั้งๆที่ของจริงมันอาจจะไม่ใช่เราก็จะตกใจเราก็จะกังวลไปละ ทำให้เรารู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีเนี่ยมันเป็นความคิดจริงๆนะหลายครั้งมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะครับอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างความวิตกกังวลกับการที่เรายึดติด มากๆกับความวิตกกังวลนั้นจนกลายเป็นนิสัยอะครับที่เขาเรียกว่า attachment นะฮะโดยเฉพาะผู้ที่มีลักษณะ anxious attachment คือยึดติดกับความวิตกกังวลจนกลายเป็นนิสัยส่วนตัวคนกลุ่มนี้มีความกลัวมากนะครับเรียกว่ามีความวิตกกังวลมีความกังวลมีความกลัวสูงมากไม่ว่าจะกลัวถูกทอดทิ้งกลัวที่จะเกิดเหตุร้ายกับตัวเองกลัวที่จะออกจากบ้านแล้วมันจะเจออะไรไม่รู้ก็เลยทำให้ตัวเองอยู่แต่ในบ้านพออยู่แต่ในบ้านก็กลัวอีกว่าไม่มีใครจะมาสนใจเขาไม่มีใครมาเยี่ยมเขา เนี่ยมันกลัวไปทุกอย่าง ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าเริ่มเกิดอาการที่เรียกว่าเป็นโรคแล้วนะฮะ โรควิตกกังวลที่เราเรียก anxiety disorder นะครับ จริงๆถ้าเรามองในภาพธรรมชาติเนี่ยฮะ ไอ้ความวิตกกังวลเนี่ยหลายคนถามนะว่าเฮ้ยเราเราจะทำไงไม่ต้องวิตกกังวลเลย คำตอบคือจากที่เราศึกษาที่ผมศึกษามาเนี่ย ความวิตกกังวลมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งมันต้องมี ถูกไหมฮะ มันต้องมี เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่างกายของเราต้องการแค่สองตัวสมองของเราเนี่ย มันจะมีคำว่า fight or flight อยู่ตลอดเวลา ซึ่งไอ้ความวิตกกังวลตรงนี้มันช่วยทำให้มนุษย์เราอะ รู้จักที่จะ save เนี่ย save ตัวเองป้องกันนะครับ คิดไปล่วงหน้าเพื่อจะวางแผนป้องกัน ป้องกันความเสี่ยงต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากความวิตกกังวลนั่นแหละ แต่มันเป็นในระดับที่เป็นปกติ มีบ้างในระดับปกตินะครับ ทุกคนต้องวิตกแน่ๆนะฮะ ไม่วิตกนั้นคงผิดปกติอีกเหมือนกัน แต่ถ้ามันมากเกินไปนี่สิ อันนี้มันจะเริ่มทำให้มีผลในชีวิตประจำวันเราละ ทำอะไรก็ไม่สนุก ไม่มีความสุข จะออกจากบ้านก็กลัวไปหมดทุกอย่าง เคสแบบนี้แสดงว่าต้องหาทางบำบัดแล้วนะครับ อาจจะต้องปรึกษาหารือกับทางแพทย์แล้วนะครับ ดังนั้นเอาแนวทางง่ายๆแล้วกัน ถ้าเรายังไม่ถึงขั้นเป็นโรค แต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันวิตกเยอะไปเนี่ยนะฮะ ก็มีแนวทางง่ายๆในการที่จะจัดการกับความวิตกกังวล ก็คือหนึ่งเนี่ยเราจะต้องตระหนักรู้ความคิดนะครับ สังเกตว่าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มคิดวนเวียนวนเวียนกังวล เราอาจจะต้องเริ่มตั้งสติ แล้วก็ดึงเอาหลักการของเอ่อการทำสมาธินี่แหละมาช่วย คือดึงกลับมาให้อยู่ในปัจจุบัน ว่าตอนนี้เราเป็นอะไรอยู่ เราทำอะไรอยู่นะฮะ อาจจะถ้านึกไม่ออกว่าทำอะไรอยู่ก็กำหนดลมหายใจเลยฮะ พยายามที่จะ mindfulness ดึงกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกของเรา ว่าตอนนี้เรากำลังหายใจอยู่นะ ไอ้ภาพวิตกกังวลที่เราคิดสู่อนาคตเนี่ยมันก็จะหายไป นะ อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ วิธีที่สองคือต้องเปลี่ยนมุมมองการตีความ อันนี้ผมใช้แนวทางของ ซี บี ที นะครับ ที่เขาก็แนะนำตลอดนะครับว่าให้ตั้งคำถามกับความคิดของเราว่าไอ้ที่เราวิตกเนี่ยมันมีหลักฐานเพียงพอไหม คือดึงเอาแฟกต์เอาข้อเท็จจริงมาคุยกับตัวเองเลยฮะ ว่ามันมีหลักฐานเพียงพอไหม อย่างเช่นเนี่ยพอเครื่องบินตกทุกวัน เราบอกเฮ้ยหลักฐานมันมีพอไหม นี่คือเราคิดไปเองใช่ไหม เราเหมาไปเองใช่ไหมนะ หรือมีมุมมองอื่นที่มันเป็นไปได้ไหม เช่นโอ้โหทุกวันมีเครื่องบินไปเป็นพันๆร้อยๆพันๆเที่ยวเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ก็แสดงว่าโอกาสในการเกิดมันก็น้อย เพราะฉะนั้นก็จะช่วยลดเรื่องของความวิตกกังวลลงไปได้ อันนี้คือเปลี่ยนมุมมองเรื่องของการตีความนะครับ อันที่สามก็คือดึงคล้ายๆตระหนักรู้ความคิดของตัวเองเมื่อข้อแรกนั่นแหละ แต่เป็นลักษณะของการฝึกให้เราอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด ในลักษณะของทางพุทธศาสนาก็จะเป็นการฝึกสมาธิวิปัสสนานั่นแหละนะฮะ แต่ฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้คำว่า mindfulness นะฮะ มันก็คือเรื่องเรื่องเดียวกันแหละ คือดึงกลับเข้ามาให้เราอยู่กับปัจจุบันนี้ เป็นการฝึกสติให้ให้เราเหมือนกับ ย้อนแทนที่จะเราคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยก็ดึงกลับมาดึงความคิดเรากลับมาให้อยู่กับปัจจุบันเช่นตอนนี้เรานั่งอยู่นะก็ผ่อนคลายนะฮะจับลมหายใจกำหนดลมหายใจกันไปอันนี้ช่วยได้เยอะจริงๆนะครับแม้ว่าท่านจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธหรือนับถือศาสนาอื่นก็ตามเนี่ย mindfulness คำนี้มันช่วยดึงสติเรากลับมาสู่ปัจจุบันได้แล้วมันก็จะช่วยลดความวิตกกังวลของเราลงได้จริงนะครับ ข้อที่สี่คือต้องดูแลร่างกายการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตัวหนึ่งที่สำคัญคือการนอนหลับนะฮะจะต้องนอนหลับให้เพียงพออย่างน้อยก็ หกถึงแปด นะฮะแล้วก็ต้องหลับให้สนิทด้วยซึ่งปัจจุบันก็มีนาฬิกาที่จะวัดเรื่องของคุณภาพการนอนอยู่พอสมควรเหมือนกันดังนั้นก็คงต้องลองหารือกับคุณหมอหรือไม่ก็หาหนังสืออ่านก็ได้ครับมันมีเรื่องของ sleeping อะครับในการที่จะทำยังไงให้เราหลับลึกได้ดีมีวิธีการอย่างไรอาจจะต้องพัฒนาเรื่องของการหลับพักผ่อนให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายคือถ้ารู้สึกว่าพยายามแล้วมันไม่หายสักทียิ่งวิตกกังวลหนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะหลักการบอกเลยว่าต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะครับเคสนี้ปัจจุบันมันไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอายอีกต่อไปนะครับในการที่จะเข้าไปปรึกษาหารือจิตแพทย์ตามโรงพยาบาลซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เปิดรับกันเยอะแยะบางคนเป็นเป็นคนปกติก็มีฮะไปพูดคุยเพื่อผ่อนคลายก็มีไประบายความในใจบางอย่างเพื่อทำให้ตัวเองสบายใจมากขึ้นก็มีเยอะครับเดี๋ยวนี้ก็ออนไลน์ก็มีมีแอปพลิเคชันนะครับก็ลองถ้ามันหนักขึ้นเรื่อยๆตัวเองจัดการตัวเองไม่ได้แล้วก็คงต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่จะช่วยจัดการเรื่องของความวิตกกังวลซึ่งมันเกิดขึ้นได้ในยุคปัจจุบันแต่ขอให้มันอยู่ในขอบเขตที่เป็นปกตินะครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ